ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับฤทธิชัยเซตนะครับก็วันนี้ผมจะมาขายโค้ดเอสนะครับเออมาบอกทุกคนนะครับว่าผมตอนนี้ผมขายโค้ดเอสอยู่นะครับ ก็โค้ดละห้าบาทนะครับผมนะเออเนี่ยผมก็เติมมาอยู่นะครับโค้ดเอสนะครับประมาณสิบกล่องนะครับเนี่ย แลกรับเอสบล็อกสำเร็จเออประมาณนี้นะครับผมนะ ก็นะครับก็สำหรับใครที่อยากได้โค้ด S นะครับอยากสุ่มโค้ด S นะครับก็ ติดต่อเฟซผมมานะครับผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็โค้ดละห้าบาทนะครับพิมพ์ให้ด้วยนะครับไม่ได้ถ่ายรูปให้นะครับพิมพ์ให้นะครับ ก็ผมก็สุ่มอยู่นะครับประมาณสิบกล่องนะครับก็ เกลือครับผมนะเออนี่ครับฝาก็แปดนะครับแล้วก็ฝาเขียว หนึ่งนะครับเหลือแค่ฝาเหล็กนะครับผมนะเออ นี่ครับไอวอลก็เท่นะเออสำหรับผมผมว่ามันเท่มากเลยเออ โอเคครับก็ อาจทุกคนจะดวงดีก็ได้นะเอออาจจะได้คาตานะก็ได้นะครับได้ไอวอลก็ได้เออประมาณนี้แหละ แต่ผมคนไม่มีดวงนะครับผมนะเออ ก็ผมขายนะครับในราคาห้าบาทนะครับผมนะเออโค้ดนะครับ โอเคครับผมก็ผมจะพามาดูหน้าเฟซผมนะครับ ก็เป็นเฟซส่วนตัวของผมเองนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้โค้ด S นะครับหรือว่าสนใจนะครับก็ให้ทักเฟซนี้มานะครับผมนะชื่อฤทธิชัยนะครับ ก็ นี่นะครับผมจะพามาดูปกนะครับ ก็ปกผม เพิ่งสร้างเมื่อวันจันทร์นี้นะครับก็ผมตอนนี้ขายบัตรสร้างห้องอยู่นะครับผมนะก็มีคนมาซื้ออยู่นะครับก็ นี่ก็เป็นเครดิตของผมนะครับเออเป็นเครดิตจริงๆนะครับไม่ใช่เครดิตปลอมหรืออะไรนะครับ ก็พอมีอยู่ครับอืมก็ประมาณนี้แหละครับผมก็ขายสิบใบบ้างสิบ สามใบบ้างนะครับก็แล้วแต่ผมด้วยเออประมาณนี้แหละครับ ก็ครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ให้ทัก เฟซนี้มานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็มาอุดหนุนผมหน่อยนะครับผมนะเออ ก็มีโค้ดนะครับจำนวนจำกัดต่อวันนะครับเออ ใครมาก็ได้นะครับ แค่ห้าบาทเองนะครับผมนะเออคุ้มสุดๆนะครับก็ขอบคุณครับ